คนเบิกทาง เขาบอกว่าให้มาหาแถวนี้ครับร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ริมแม่น้ำ พัตตะบองนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเขาบอกมันมีแต่ร้านขายที่นอน หน้าร้าน น่าจะเป็นร้านเนี้ยไป เดาถูกละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยได้ด้วย <laughs> พูดไทยได้ใช่ไหม
ครับพูดได้
เช่ามอเตอร์ไซค์
ครับ
วันเท่าไหร่
วันละ7 ดอลลาร์
ต่อได้ไหม
จะเอาหก
ดิดเขา
โอเคโอเค
ห้า
ไม่ได้
<laughs> ได้ไหม
หกเอาหก
6 ดอลลาร์
ดอลลาร์
มอเตอร์ไซค์นี้ใช่ไหม
ครับมอไซค์
วันละ6 ดอลลาร์
วันละ6 ดอลลาร์
ละต้องใช้อะไรบ้าง
พาสปอร์ตครับ
พาสปอร์ต
ครับ
ก็คือเหมือนบ้านเราแหละ คือถ้าจะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ใช้พาสปอร์ตเล่มเดียว ก็สามารถที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์ได้ วันละ6 ดอลลาร์
ครับ
6 ดอลลาร์ แบงก์เก่านี่ไง5 ดอลลาร์พาสปอร์ตให้เขาแล้วเขาก็จะ ให้ใบนี้มาครับ ง่าย ทีนี้ก็ออกเดินทางได้เลยพาสปอร์ตอยู่ที่เขาถ้าทำรถเขาหายนี่ก็ ซวย เรียบร้อย ไป บอกได้แล้วว่าเขมรน่ะไม่ต้องวิ่งหรอก เขามียานพาหนะให้คุณขี่คุณก็เช่าเอาสิมันง่ายกว่าที่คุณจะวิ่งจะเดิน กินไก่ย่าง ถ้าทางจะอร่อยแหละหอมเลย แวะกินก่อน หิวอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยแหละกินไปก่อนป่ะ มันคล้ายๆพังพรอ่ะ ไอ้พวกตัวพังพรพวกอะไรเนี้ยใช่ป่ะ ตัว บ้องตัวอะไรนะ
ใช่แค่ผม
เขาบอกว่าตัวละ1,000 เรียว ก็ไม่รู้อะ สอง หอมอ่ะ หอมมากกว่าไก่ย่างอันนี้อีกอ่ะอันนี้ไก่มันไก่อะไรไม่รู้เป็นแห้งๆมันไม่น่ากินอ่ะ แต่เนี้ยน่ากินมากกว่าเอาสองตัวกินนี่เลยกินนี่เลยใส่จาน ไปนั่ง การเดินทางในเขมร มันร้อน ทั้งเดินทั้งขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกได้เลยว่า อากาศช่วงเนี้ย มันไม่น่าเที่ยวหรอก แต่การที่จะมาเก็บเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับประเทศเขมรน่ะ มันมีมาก ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตระหว่างข้างทาง ที่เดินไปเดินมาเนี่ยมันมีมากให้เราเห็นน่ะ รอหิวกินเสร็จแล้วไปต่อ อันเนี้ยเขาบอกว่า มันคือหนูนาที่เขาขายตามบ้านเราอ่ะ เยอะๆเลยอ่ะที่ขายอยู่ข้างทางแถวสระแก้วแถว ไอ สุพรรณบุรี ที่เขาขายว่าหนูนาหนูนา อย่างนี้แหละหนูนา มันรสชาติมัน จะเหมือนเนื้อไก่ก็ไม่ใช่จะเหม็นสาบก็ไม่มี ทำไมหนูเข้ามาเยอะจัง ถามเขาไหมว่าหนูเนี่ยมาจากไหน เราตามหาชีวิตเรื่องราวของหนูดีกว่า อยากรู้เรื่องของหนูหนูแล้วล่ะ บ้าง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เขาไม่มาเดี๋ยวหนูไม่ว่างั้น อยากรู้ว่าไอ้หนูที่มาเนี่ยมันมาจากไหน
នឹងវាមកពីស្រែបង
ฮะ
តាមស្រែ
ดามสรายอยู่ตรงไหนดามสรายเนี่ย
តាមស្រែថាគេធ្វើស្រូវប្រាំងអញ្ចឹង
สปางออกไปทางนู้นเหรอ
បាទ
อ๋อบ้านใช่ ผมตามไปได้ไหม บ้านนะบ้านแล้วบ้านไป เดี๋ยวกินหนูให้เสร็จแล้วก็ตามไปหาชีวิตของหนูหนูกันดีกว่า <laughs> ชอบหนูแล้วล่ะตอนเนี้ย อิ่ม ไปต่อ ไปตามหาหนูหนูกัน <laughs> ไปทางไหนสามแยก นี่จะไปแยกนี้ เลือกเอามันมีสองหมู่บ้านเอาจะไปแยกไหน เลือกแยกนี้ เขากำลังออกล่าเฮ้ย เขากำลังจะออกล่าหนู บ้อง บ้องจะไปทางไหน ไปด้วย
ไปไปข้างพนมทม
พนมทมเลยเหรอ นี่เหรอที่อาวุธที่เอาไป
ไปพนมทม
มา
ครับครับครับ
บองผมไปด้วยนะ อ้าวเขาบาแล้วก็ไปกับเขาแหละ บองไปไกลไหม
ឆ្ងាយ
ใช่ไง
ជីប្រហែលជា1ម៉ោង
20គីឡូ30គីឡូជាង
ฮะ
ឆ្ងាយ
30 กิโล จริงเหรอ <laughs> เขาบอกเขาจะเดินทางไปอีก30 กิโลจากหมู่บ้านเนี้ย บองไปกี่วัน
ព្រឹកមកវិញ
ปึกมาเวน อ๋อ ปึกมาเวน คงเป็นเวรกรรมเราแล้วล่ะเราต้องอยู่กับเขาตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้ว <laughs> ขอไปด้วยนะแต่ผมไม่มีข้าวกินแต่ผมไปอาศัยด้วยนะ ถ้าไม่ตามหาก็ไม่เจอถ้าไม่เรียนรู้เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันมีอะไรบ้างก็ต้องตามเข้าไปแหละว่า เขาให้เราไปเราก็ต้อง ขนของช่วยเขาด้วย <laughs> ง่ายนิดเดียวไม่ยากหรอก เวลาจะไปไหนมาไหนกับชาวบ้านเขาเนี่ย ช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็ช่วยเหลือเราเอง เส้นทางการเดินทางบอกได้เลยว่า ยาวไกล แต่ถึงยังไงเราอยากเรียนรู้ เราก็ต้องมาดูแหละ เพราะว่า สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็ต้องให้เห็นให้ได้ ก็เหมือนกับการไปปักเบ็ดบ้านเราเลยนะ คือ เมื่อมาถึงที่หมายปลายทางต่างคนก็ จะไปหาที่ปักเบ็ดกันแต่เนี้ยเขาจะปักเบ็ดหนู คือจะเป็นบ่วงแล้วก็ไปปักไว้ที่ปากหลุมหนูอ่ะอย่างเงี้ยนี่ใช่ไหมบอง นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วจะรู้ได้ไงว่ารูไหนรูหนู ดูวิธีแกใส่ก่อน เดี๋ยวเราก็ใส่ตามแก ปั๊บ อ๋อ วางบนทางเดินของหนู อันนึงวางกี่อัน แล้ว
ចង់ទៅរយ
อ๋อพอ หลุมหนึ่งวางแค่อันเดียว รูหนึ่งวางแค่อันเดียว แล้วก็ทำ mark ไว้ ว่า ตรงเนี้ย
ចំណាំវា
เวลาเรามาตรวจกลางคืนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอันเนี้ยติดไม่ติดแล้วจะรู้ยังไงว่าติดไม่ติด ก็คือ เวลาหนูมันชนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดิ้นไม้ก็จะล้มแล้วเขาก็จะทำเครื่องหมาย mark ไว้ว่าตรงเนี้ยเคยตั้งเสาไว้แล้วก็จะเดินหารอบๆเนี้ย อ๋อเขาจะมาดูทางมันก่อน บากโกน เขามีเทคนิคนะ เขาจะดูรูมันก่อน ถ้ารูมันเคยเดินมันก็จะเดินประจำ นี่ไง เนี่ยก็จะเป็นทางเดินของหนู เขาบอกว่าให้สังเกตเอากันแล้วกัน สิ่งที่คุณจะเห็นสิ่งที่คุณจะรู้ก็คือดูจากทางเดิน แค่นี้คุณก็สามารถที่จะ ไปดักหนูได้แล้วล่ะ รู้แล้วนี่เห็นไหมมันเป็นเหมือนทางเดินของคนน่ะเขาก็จะเดินตามทางนี้แหละประจำ ไม่ยากหรอกทีเนี้ยเราทำเองได้แล้วล่ะไป บองสอนวิธีมัดผมหน่อย ทำยังไงนะ นี่ ดึง
បាទ
มัด ดึงยังไงนะ ดึง ปั๊บ โอเค ปั๊บปั๊บอย่างนี้
មួយ
แล้วก็ วาง
នោះដាក់នោះ
นี่ เขาบอกว่า แล้วก็หาที่เสียบวางเลย <laughs> ง่ายๆนิดเดียว บองช่วยสอนก่อนนะ
បាទ
โอเคประมาณนี้ แล้วมันจะเข้าได้ยังไงอ่ะ บองทำผมงงอีกแล้วมา
អត់ទេទៅនឹងមូបាទក
พอมันออกมาปุ๊บ
វាមិន ទៀងទៅ ណាក
มันก็ตึก
ខ្លួន
อย่างนี้ มาบอง10 อันให้ผม มา <coughs> มาเลยรู้แล้ว เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเรียนรู้กับเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้อง ฝึกแล้วเราก็ต้องหาให้ได้ก็คือ
គ្រប់នៅ
วิชาการดักหนูนี่แหละมา พอ แค่นี้ผมพอแล้วผมขอ10 ตัว นะ บอกได้เลยว่าเดินกลางแดดเขมรเนี่ยสุดยอดจริงๆคือ เท่าที่เราสังเกตดูอ่ะ จะเห็นเหมือนกันแหละ คือเขาจะเป็นทางเหมือนทางเดินอ่ะ ถ้าเราเดินแบบตามสนามหญ้าหรือว่าผ่าสนามหญ้าประจำทางที่เดินประจำประจำเนี่ย เขาก็จะไม่เดินทางไหนหรอกเขาจะเดินทางประจำเหมือนเราแหละเหมือนคนนี่แหละ คนเคยเดินทางไหนก็จะเดินทางนั้นจนทำให้มันเป็นเหมือนหนทางอ่ะเนี่ยเราก็จะเลาะตามหนทางของเขาเนี่ยเห็นไหม นี่ง่ายๆเอาตรงนี้ ไม่ต้องไป ซื้อยาเบื่อหนูให้วุ่งยาก คือ ก็จับหนูเนี่ยแหละมาทำเป็นอาหารรับประทานซะนี่จะทำให้ดู ปึ๊บจะทดสอบให้ดูนะ เวลาเราเสียบตั้งปึ๊บเนี่ย บนทางเดินของหนู ครับ นี่ ง่ายนิดเดียว เมื่อหนูเดินผ่าน เขาก็จะเดินลอดตามเนี้ยตามช่องเนี้ยตัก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 กี้เยากี้เยาอาจจะคุยกันมาตัวสองตัววิ่งมาปั๊บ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 เข้ามาเนี้ยขาเขาก็จะเกี่ยวปั๊บ เอ้าทำไมไม่ออกอ่ะ <laughs> หรือเราใส่ผิด อ๋อนี่ไง มันดึงแรง มันต้องดึงแรงๆ มันก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำไม่ได้หรอก ก็สุดท้าย ทุกคนก็จะมารวมพลกันที่นี่ครับ คืนนี้ก็จะพักที่นี่กินที่นี่อยู่ที่นี่ แล้วก็จะออกไป ตรวจเช็คว่าที่เราไปปักไว้อะ มันติดหรือไม่ถ้าติดก็เก็บกลับมารวมๆไว้
ចែកទៅទៀត
ก็จะเอากลับไปแล่ที่บ้าน
ទៀតហើយចិត្ត
เขาอยู่ยังไงเราก็ต้องอยู่งั้นแหละ
អូចា
ง่ายๆ
ផ្លូវ ចាប់
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ទៀតនឹងប្រហែលទៅ
ถ้าจะอยู่กับเขาก็ต้อง
ទៀតរសា
ทำตัวให้เป็นเขาให้มากที่สุดแหละ อย่าไปคิดว่าที่นี่มันคือ คฤหาสน์คิดว่าที่นี่มันคือ ที่ที่สงบสุขที่สุดที่นี่คือที่ที่
បាទ បានដើម
ดีที่สุดสำหรับเราในค่ำคืนนี้
បានគ្នា
<laughs> ง่าย
អញ
นี่แหละคือที่พักพิง <laughs> ไอ้พวกเราก็พากันโอ้โหถ้าไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรเราก็อยู่ไม่ได้แต่ที่นี่มีมุ้งเพียงแค่เตี้ยๆเดียวเขาก็สามารถที่อยู่ได้ จำไว้ เดี๋ยวจะบอกให้ เจ้าภาพผมเนี่ยช่วยทำมุ้งอย่างเงี้ยผมสักอันหนึ่งนะ <laughs> ไม่พอใจเลยมีมุ้งอย่างเงี้ยเนาะพวกเราจะได้อยู่ได้ ดูดิ ขอมุดเข้ามุ้งก่อนนะ ดูดิ <laughs> ไอ้คนนี้ครับ ติดตามต่อช่วงหน้า คนเบิกทาง ออกไปเช็คว่า ได้เมื่อคืนนี้ ได้มาบางส่วน แล้ววันนี้ ก็โอ้ยอยากนอนต่อ ตี 3เป๊ะ ครึ่ง ไม่ใช่เป๊ะแล้วครึ่งแล้วตอนนี้
ข้างอะไร
เราออกไปเก็บ ที่ปักไว้อีกรอบ
ก็
บางคนก็หมดเรี่ยวหมดแรงกับการ ที่ออก เช็คเมื่อคืนนี้ เพราะแต่ละจุดมันก็ห่างไกลกัน ไป เริ่ม ไม่รู้ของเราจะโดนหรือเปล่านะ ถ้าของเราโดนก็ถือว่าฟุกอ่ะ <laughs> ไปรอลุ้นดูป่ะ
ไปจางไหนง่าย
ให้เขาเดินไปนู่นเดี๋ยวเราเดินตามไปก็ได้ จะโดนอย่างนี้ โอ้ติด เฮ้ย <laughs> ฟุก แล้วมันใช้ได้ไหมนี่ อุ้ยมดเจาะหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ ก็ถือว่าตัวเล็กนะ บ้อง ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย บ้าน ฮะ
ดูบ้าง
ดูบ้านนะ
อยู่บ้าน
อ๋อ ก็ถือว่าได้แหละมา หนึ่งตัว <laughs> ไปดูต่อ ด้วยความจำของสมองอันชาญฉลาด หาย ลืม <laughs> ว่าหายไปตรงไหน เดี๋ยวเราต้องไปเก็บของเราก่อนมา ติด นี่ <laughs> อุ้ย มันตายเมื่อคืนนี้แหละ ไปต่อ นับเลยเมื่อคืนเนี้ยเขาให้มา10 ไม้ วันนี้4แล้ว ติดไป2 ตอนนี้ มองที่แสงไฟอย่างเดียวครับเราต้องหาเขาให้เจอ ไม่รู้แสงไฟใครตามแสง แล้วก็เสียง ของสุนัขที่มันเห่าหอนแล้วแหละว่าตรงนั้นแหละมีคนแน่นอน ตอนนี้ต้องเอา หนูเนี่ยไปรวบรวมกับเขา เพราะว่าเดี๋ยวเช้าเนี่ยครับเขาก็ต้องนำหนูเนี่ยกลับไปที่ หมู่บ้านของเขา ลืมบอกไป <laughs> มาเจ็บ ตอนเช้าเนี่ยที่มาไล่เช็ค ผมทำของเขาหายไป1ไม้ คือ เอาเขามาปักไว้10ไม้แต่ตอนนี้เหลือ9ไม้ได้หนูเพียงแค่2ตัว แค่นี้ ก็สอบผ่านแล้วล่ะว่าเราสามารถทำได้เหมือนเขา เรียบร้อย ทั้งหมด ที่ได้ที่หนักมาเนี่ยไม่ใช่หนักอะไรนะ หนักไม้ <laughs> น่าจะได้สัก 2-3 โลล่ะ กิโลหนึ่งถ้าตัวใหญ่ก็ 5,000 เรียว ถ้าตกประมาณ32 บาทกิโลหนึ่ง ถ้าวันนี้ได้ประมาณสัก3 โล ก็ได้อยู่ประมาณ100 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคสำหรับ การทำอาชีพแบบเนี้ย คือมันไม่ต้องลงทุนอะไรนี่ใช่ไหม ได้กี่โลจานวันนี้ อันนี้ต้องคัดไหม รวมๆกันไปเลย
តូច សេធំសេ
ทำแซ่ เล็กต่างหากทมนี่ก็ ต่างหากใช่ไหมทมนี่ต่างหาก ทมนี่แยก เล็กนี่ ไหนแยกขนาดยังไงวะเนี่ย อันนี้มันทมไหมเนี่ยไม่ทม ทม อันนี้ทม ทมนี่ราคาหนึ่ง ทมนี่ราคาหนึ่งตูดนี่ราคาหนึ่งใช่ไหม อันนี้ 3,000 เลียว ส่วน ตูดนี่ตัวเล็กอ่ะตูดภาษาเขมรคือตัวเล็ก ถ้าทมเนี่ยตัวใหญ่ก็อีกราคาหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็
មក
มาหาแล้วก็ต้องได้ ถ้าหนูบ้านเนี่ยมันจะมีขี้เลื้อนมันเป็นขี้เลื้อนอ่ะ ใช่ไหมมันจะเป็นด่างๆเป็นขี้เลื้อนจะไม่มีขนแบบอย่างเงี้ย ขนมันจะไม่มันไง เนี่ยดมดูก็จะรู้เลย ว่ามัน เป็นกลิ่นที่ ใช้ได้ผ่านขบวนการที่จะนำไปทำเป็นอาหารอันโอชะได้ ก็คือ เอาไปหมกเอาไป อ่อม เอาไปย่างอย่างที่คนเขมรเขากินกันแต่คนที่บ้านเรานะเขาก็จะเอาไปทำห่อหมก ทางเหนือเขาจะทำแอปทำหลาม พูดมาแล้วน้ำยาหย่อยเลย <laughs> ก็เดี๋ยว อย่างที่ เห็นแหละว่านี่คืออาหารแล้วก็คือ สินค้า ชนิดหนึ่งที่คนเขมรเขาออกมาทำมาหากินบนพื้นที่ ที่ไม่ต้อง แข่งแย่งกันแล้วก็ท้องนาที่นี่เขาก็ไม่ต้องล้อมรั้วหรือว่าใส่รั้วลวดหนามเหมือนที่บ้านเรา ไปเก็บที่นอนก่อน ตอนนี้ ตี 5พอดีเลย ก็เดินทางกลับบ้านอีก1 ชั่วโมง
នៅចូលកាត់បន្តិចនេះក៏
ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ มอไซค์อยู่ไหน ตัวใครตัวมันนะตอนนี้ ก็เริ่มต้นจาก สับ ตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออกเช่นขา ปาก แล้วก็นำไปลวกลวกเสร็จแล้วก็นำมาลอก ลอกหนังเสร็จก็นำมาแช่แช่เสร็จแล้วก็นำมาแผ่แผ่เสร็จก็ สู่ผู้บริโภคผู้บริโภคก็ได้ทานของอร่อยสะอาด ถ้าพวกประเทศล่าอาณานิคมรู้ว่ามีของอร่อยแบบนี้นะ เขาคงเอาไปด้วยแล้วล่ะแต่เสียดายนะเขาไม่รู้ว่า หนูนาหรือว่า สัตว์ที่อยู่ในท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงแล้วก็ เป็นอาหารที่บอกได้เลยว่าอร่อยรสชาติเนี่ย ไม่แตกต่างจากเนื้อสัตว์อื่นเลย ก็คือ ใครไม่ทานแต่ผมทานอะ โอ้แซ่บ เหมือนขากบเลยอ่ะ ถ้าใครเคยทานกบก็เหมือนกันแหละ กบผสมกับไก่ รสชาติเดียวกันเลย มันจะมันๆ แต่รสชาติไอเนี้ยขากบ <laughs> อยากพี่ นี่แหละหนูที่ได้มาสดๆความสดมันจะอร่อย ไม่มีกลิ่นคาว ของฝากที่จะกลับเมืองไทย นี่แหละ ออกรุนออกรุนไปกินระหว่างทางที่เดินทางไป ได้ของแซ่บแล้ว สามารถเดินทางต่อไปที่ไหนก็ได้ในประเทศเขมร <laughs> และนี่ก็เป็นการเดินทางในประเทศกัมพูชาของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ประเทศที่ไม่อยากจดจำเรื่องราวอันเลวร้ายในอดีต แต่คนในประเทศนี้ก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ค้นหาเส้นทางการเดินทางในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ประเทศนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้เราได้ค้นหาอีกมากมายครับ ร่วมเดินทางไปกับเราและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ สงครามการต่อสู้ ปรับตัว ใช้อดีตเป็นบทเรียน การเดินทางเรียนรู้ในประเทศเขมรทำให้ผมได้เห็นได้รู้ถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเราครับ วัฒนธรรมเขมรเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีมายาวนานกว่าพันปีครับ และคนที่นี่ครับเขาก็ใช้ชีวิต ไม่มองไปที่อดีตครับ ถ้ามองไปที่อดีตเขาบอกว่าจะทำให้เขาล้าหลัง แต่เขามองไปที่อนาคตมากกว่าครับ เพราะว่าอนาคตนั่นแหละคือจุดยืนของเขาอย่างแท้จริง
ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา ไปเปิดดินเปิดฟ้า ไปตามหาวันนั้น คนพันนี้ไม่เคยหวั่นคนเบิกฝันคนเบิก
ทางเดิมที่เดินอยู่ๆก็มีปัญหา นิ้วเท้าของเรามันยังชี้ไปข้างหน้า จะสุขหรือทุกข์ก็เอาหัวใจเข้าว่า เบิกทางใหม่ๆที่มันดูเข้าท่า